สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับพบพ้อกันกับบ่าวปัญญาเช่นเคยครับกับบ่าวปัญญาคนเมืองลอยเกิดนะครับกับช่อง Orasa Tanasorn Channel นะครับ หรือว่าจะเป็นทางเฟซอ่าเพจนะครับบ่าวปัญญาสวนผัก Channel นะครับกับบ่าวปัญญาก็ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวปัญญานะครับบ่าวปัญญาขอบคุณหลายๆครับผมก็ฝากด้วยเด้อครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับฝากกดติดตามให้บ่าวปัญญานำแน่นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เพื่อที่เราจะได้เฮ็ดคลิปออกมานะครับเรื่อยๆนะครับบ่าวปัญญากะบ่มีหยังนอกจากคำว่าขอบคุณนะครับบ่าวปัญญาขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมแล้วก็เข้ามากดติดตามให้บ่าวปัญญาเด้อครับผมครับมื้อนี้มาครับนี่ บ่าวปัญญาได้หมูยอมาครับพี่น้องนี่ ได้มาสองแท่งครับกะบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดอิหยังหรอกครับพี่น้องกะนี่ล่ะครับ ไปเก็บผักบุ้งมาว่างั้นครับนี่ นี่ นี่ครับเก็บผักบุ้งมาครับใส่ลงไปครับ ต้มมาม่าคือเก่าครับพี่น้อง เออเดี๋ยวมันนะครับ เก็บผักบุ้งมาต้มมาม่าครับนี่ นี่หมูยอครับนี่ ใส่ลงไปแบบหลายๆเลยครับแบบจุกๆเลยครับพี่น้องบ่ต้องห่วง ใส่ไปเลยครับนี่นี่เครื่องปรุงครับนี่ เป็นอ่าข้าวเที่ยงครับพี่น้อง <laughs> ก็บ่ฮู้ว่าเฮ็ดอิหยังครับได้หมูยอมาครับ ว่าสิไปตำอยู่บ้านก็โอ้ ต้มใส่มาม่ากันนะครับลองเบิ่งครับนี่ ส่วนนี้ครับ นี่ครับใส่เครื่องปรุงลงไปครับ ควันครับอ่าพอดีไอ้ฟืนมันบ่แห้งครับพี่น้อง นี่ ใส่ลงไปครับ ปึ๊บนี่ เทลงไปนะครับคนจักหน่อยครับพี่น้องนี่โอ้ควันหลายครับพี่น้อง นี่ ฟืนบ่แห้งนะครับฟืนเปียก นี่ปึ๊บปึ๊บนี่ครับ เดี๋ยวต้มจักคราวครับพี่น้องนี่ มาม่าก็นี่แหละครับนี่มาม่าสุกแล้วครับ เดี๋ยวต้มให้ผักบุ้งสุกจักคราวครับพี่น้องนี่ โอ้ฮ้อนครับพี่น้อง นี่นะครับผักบุ้งเริ่มสุกแล้วครับพี่น้องนี่ สิได้แล้วครับนี่เออนี่ครับ เป็นไงครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับนี่ แบบจุกๆเลยครับ อ่าครับเรียบร้อยครับพี่น้องมานี่เบิดไปละ ทั้งผักนี่ครับ ทั้งหมูยอแบบจุกๆเลยครับนี่ ครับพี่น้อง เออพี่ หมูยอครับนี่ อืม ครับพี่น้อง ได้ครับมาทีนี้ มามาทีนี้ครับพี่น้อง เอาสิมาจวดนำกันครับมาทีนี้ มาได้ครับ ขออนุญาตตั้งกล้อง มามาทีนี้ครับ นี่ครับ มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินข้าวนำกันครับข้าวเที่ยง ฮ้อนๆเลยครับนี่ ผักบุ้งกะลำใหญ่ๆครับ ขออนุญาตนะครับ ซิมน้ำครับ อืมอืม ยังแซ่บคือเก่าครับพี่น้อง อืม อืม ผักบุ้งอ่อนดีดีครับพี่น้อง อืม ใส่ได้ครับพี่น้องหมูยอใส่ได้อยู่ครับ อืม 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 สุดยอดครับพี่น้องเอ้ย ใส่หมูยอมาเครื่องแทงครับ เทิงฮ้อนเทิงแซ่บครับพี่น้อง อืม อืม เบิดครับพี่น้อง กะบ่าวปัญญาก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับสำหรับผู้ที่ติดตามชมคลิปจนจบนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้บ่าวปัญญาบ่มีหยังหลายครับเราก็มาชวนกันกินข้าวตามปกติของบ่าวปัญญาล่ะครับก็เมนูก็เป็นต้มมาม่า อ่าใส่หมูยอใส่อ่าผักบุ้งนะครับผมก็เก็บจากสวนเนี่ยล่ะครับก็บ่าวปัญญาก็ขอบคุณหลายๆครับสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวปัญญาเด้อครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวปัญญาแหน่เด้อสำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปแล้วยังบ่ทันได้กดติดตามครับบ่าวปัญญาก็ขอบคุณหลายๆครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวปัญญาฝากไว้แค่นี้ก่อนครับพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับผมสวัสดีครับ